อาด <laughs> พี่น้องมาดึงแห้งแถเร็ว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 
จะรุดอีกเด้อตัวนี้
ซิดซิด ตกบักใหญ่เลยเลยขึ้น อู้หูหูหูซิดกันโคกเลย
คอยดึงมา อู้ตัวยังงามเลย
อาด
กดใหญ่
โอ้โหยกขึ้นมานั่น
สวัสดีครับผมเดี๋ยวเจอกัน อีกมือด้วยครับ มื้อนี้บ่ได้หาเห็ดเด้อพี่น้องใส่เบ็ดครับ
สวัสดีค่ะ
เพราะว่า รอเห็ดออกหลายๆกันเด้อพี่น้องเดี๋ยวช่วงนี้ก็หาใส่เบ็ดแปลงผ้าก่อนครับผม
มายามเบ็ดค่ะพี่น้อง
มา กับ เจ้ากิมให้เขามาถือกล่องให้เด้อพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเด้อครับว่าสิได้ปลาบ่นี่ใส่เหยื่อลูกออดเหยื่อหัวกันแหละพี่น้อง เบิ่งไม้แล้วก็เป็นตามีปลาอยู่ดอกพี่น้อง แต่ว่าปลาสิกินเบ็ดเฮาบ่แค่นั้นแหละ เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันเลยครับผมไป ลังแรก
เลด
แหกบ่หมานโอ้น้ำใสจริงๆเลย
มิดซิลี
แหกหมาน นั่น ทัดจมเลย
จมคักจมนี่
นี่เดี๋ยวลังที่สองคืออะไรพี่น้อง นี่ขัดจมจมขัดจม อยู่บนกินหนักๆ โอ้
โอ้
ตายไหมเลย
ตายตัวบักใหญ่
ตัวบักใหญ่หนึ่ง ตายไหม ที่ตะคืนวะเนาะ
เมื่อคืนบ่ได้มายามดิ
ตาย ใส่ดิ ประมาณสิบครึ่งโลได้อยู่บ่เนี่ย
เกือบโล เออ
ตัวบักใหญ่เลยตายไหม
ขึ้นมาหายใจบ่ได้เนาะ
ขอลิ้น เต็มเลยเด้อพี่น้อง งามเลย มาแล้วมาแล้ว
โอ้
น
ปานนั้นดึงพี่น้อง
วดแล้ว
ดึงแล้วดึงแล้ว
นวดแล้ว ช่อน โอ้ปลาช่อนปลาช่อน
เยี่ยม
ใส่กำลังงามเลย มาแล้วพี่น้อง ช่อนช่อน สมีกำลังพอดีกินเด้อพี่น้อง หูจักคำว่าพอดีกินบ่ <laughs> เดี๋ยวกลับจาก ใส่เบ็ดก็จะไปหาเห็ดด้วยครับ
ตัวนั้นคือจมคักแท้
ใช่
แม่นบ่
ฮะ แม่นบ่โอ้สาวนี่ครับว่าฝ่าลายฝ่าลายให้คนตาลายเด้อ โอ้นั่นนั่นนั่นดึงแล้วอันนี้ของเท ล่ำแล้วล่ำแล้วเบารถ อู้ อื้ออื้อ
โอ้ดึงแห้งแท้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดึงแห้งแท้เนาะ
เดี๋ยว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 
ซิ่วคือปลาคอ
เดี๋ยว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 พี่น้อง ให้เบิ่งดึงคักๆ
ใช่ดึงละอึ๊บเอาวะ เอาวะดึงละ อึ๊บ
ไปหยังโอ้โอ้โอ้
ฮู้ฮู้ฮู้ อู้ โอ้ก่อเข่าตาเลยเว้ย ช้อนไอ้ช้อนโอ้ก่อตาเลย
ดึงแห้งเนาะ
มีรุด ก่อตาก่อลิ้น สามแต้มแล้วเด้อครับ
มานล่ะค่ะพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อเด้อค่ะ
ใส่เบ็ดคนละฝั่งกับเบารถเด้อ สามแล้ว สามโตแล้ว เราอีกที ปรากฏแนมเห็นปลาอยู่ แนมเห็นปลาก็เลยเห็นว่าปรากฏ ปรากฏหรือปลาดุกปรากฏ
ปรากฏ ตายบ่
บ่
โอ้บ่ตายโอ้งามแท้
ปรากฏ ของดี
อู้นั่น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 
<laughs> เกือบ
โอ้โหย
กินมินแห้ง
โอ้โอ้โอ้
นี่เกื
เกือบหลุดพี่น้อง
อบบ่ได้รับประทานเลยพี่น้อง
เกือบบ่ได้
เกือบบ่ได้รับประทานเลยเว้าแบบสุภาพสุภาพเลยครับเกือบบ่ได้รับประทาน
มานแล้วมานแล้ว หลังนี้ หลังนี้เหยื่อเบิด โอ้โอ้
เสื่อมเทียมปะนาง
ไปแล้ว ปลานางปลาเสื่อม
เสื่อมปะนาง หลุดสลาย <laughs> บ่หลุดเอาไว้ก็เลยอยู่ ปะนาง
ฟังกะสั้นเนาะ
ปลานางปลานาง ปลากระถือข้างห่างเนาะ ถือแล้วถือแล้ว
โอ้โอ้
ไปยังปลานางว่าดึงค่อยๆ อะไรอะไร
อู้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  ป้ายัง โอ้จุยจุย โอ้โหยกขึ้นมานั่น
อู้หลุดปลาดุกอู้ตัวบักใหญ่เลย ปลาดุกตัวบักใหญ่เลย
เว้ย
โอ้
ขาดแต่ลีลาหลายซิดขึ้นมาสะบัดขึ้นมา
บ่แม่น มันกินมินมันมินแห้ง
โยนขึ้นฟังโหลด
มันกินมินแห้งมันหลุด โอ้บ่ได้รับประทานดอกพี่น้อง
ดึงคอยโพดวังหัน อุ้ยตัวบักใหญ่เลย
บ่ได้รับประทานดอก
แต่เสียดายเถอะ
ถ้าสิบอกภาษาชาวบ้านก็บ่ได้ บ่ได้สแต็ก
บ่ได้สิแตก
โอ้
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะพี่น้อง
ปลาดุก
เว้าคำหยาบ
โอ้ย ปลาดุกเลยตัวบักงามเลยเว้ยเห็นโตอยู่หนึ่งตัวบักงามเลย
โอ้ย เห็นโตปะหนังก็ดึงซิดขึ้นมาถึง
โอ้ยมันไม่ใช่ของเรา
โขกโหลด โอ้ยเสียดายค่ะ
ยินจนว่าบ่หลุดบ่สิหลุดมันยกสิหลุด
โอ้เสียดายแฮง อาด <laughs> พี่น้องมาดึงแห้งแถเร็ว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 
อย่าหลุดอีกเด้อตัวนี้
ซิดซิด โตบักใหญ่เลยเลยขึ้น โอ้โหดึงแห้งแท้ โอ้โหโอ้โหซิดขึ้นโคกเลย
ค่อยๆดึงมา
โอ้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  โอ้
ปักสูตรสูตร
ฮะ
มาตะคอประสูตร
ประสูตร
ประสูบประสูบ บรรลุดอกก็ดีปะนี่
ดึงแห้งค่ะ
คือเห็นปลาดุกตัวหนึ่งอยู่ปลาเศร้าไว้
เอ้ยเสียดายพี่น้องปลาดุกใหญ่
งาม
ตัวใหญ่เอาโผดอุ้ย
ใหญ่
เห็นแต่หัวบักใหญ่ รุดจ่อย
จ่อยบ่ได้รับประทานเลยพี่น้อง
เสียดายค่ะ อุ้ยพี่น้องตัวนี้ดึงอีกแล้วนี่ โอ้โหมันดึงแห้งเถอะ
ปลาอยู่
ปลาอย่างน้อนี่น้อ
ไปโตปลาเห็นหัวแล้วปรากฏปรากฏ
ปลากดปลากด
กดว่า
ปลากด
อู้ตัวยังงามเลย
อาด
กดใหญ่
ปลากดใหญ่เอาขึ้นสูงๆไปเดี๋ยวมันสิหลุด
บรูดดอกนี่พูดน้ำ <laughs> จักซีบรูดดอกนี่
โอ้โหพี่น้อง
ออดแอดออดแอด
ตัวใหญ่งามแห้งตัวนี้ คุณ
ออดแอดออดแอด เดี๋ยวจะไปใส่อยู่นั่งร่องจากมือ ใส่กระโทนสายเสียบ ปรากฏว่า จับมาง่ายแล้วปรากฏแต่มันหนีบมือ
หนีบมือบ่
โอ้กัดมือตอน
<laughs> มันเป็นกระปูที่สิหนีบมือ
โอ้ได้ โลกว่าแล้วพี่น้องถ้าปลาดุกตัวนั้นบรูดนี่2 โลแล้วนี่
โอ้หนักแท้ นี่พี่น้อง โอ้แม่นสิสองหุ่นว่านี่หนัก
ลังนี่ไหมเบ็ดล่าเลย ปลาไหลวะเนาะ เบ็ดล่า พูดลังผุดติดปลาเห็นบ่
ใช่
พูด งงแงงงแงงจะบ่ เบ็ดล่า แค่กินเบ็ดว่าเบ็ดล่า
โอ้เห็นแต่หัว
ถ้าหัวปลา หวกตัวใดบ่ตายก็ปล่อยไว้เด้อครับปล่อยไว้ก็เป็นกบเป็นยังไป
เห็นแต่หัวปลา นี่พี่น้อง โอ้ปลาคอตัว
ปลาอะไรปลาช่อน
ปลาคอปลาคอ
ปลาน้อย จังสี่อยู่ดีเนาะจังสี่เนาะ
โอ้ ปลาเขาตาเลยตัวนี้
ตา จะได้กับบหลุด เบิ่งท่าทาง แล้วก็หมุนออกไป สองคนคือศาสตร์ อุ้ย
โอ้
แท้ ตาเลย นี่ลูกออดนี่ก็ถือว่า เข้าทุกป่านะครับนี่ลูกออด ช่วงนี้ก็ค่อนข้างแพงแน่กิโลหนึ่งก็200แต่โลหนึ่งก็ใส่ได้หลายครั้งหลายหนอยู่
โลนึงได้หลายเนาะ ได้หลายโตพี่น้องเยอะหัว
หลาย เหยื่อหวกเหยื่อหวก จะใส่เบ็ดบ่เบิดก็สิห่อหมกหวกก็ไปฝากป้าแล้วครับแบบนี้
หายหลังโอ้บ่หมาน หลังนี้บ่หมานจ้ะหวกยังคือเก่าอยู่
หวกยังก็ปล่อยไป เอาไปขยาย ปลายังไล่ๆไม่งูบ่
โอ้ปลากระตอบ
ปลากระตรับ ปลากระตรับ
ปลากระตอบพี่น้อง
ได้อยู่พ่อใหญ่
โอ้หลายตัวนี่
โอ้ปลาดุกหลุดตัวหนึ่งไหมงามเลย
ตัวบักใหญ่
ฮะ
ปลาดุกมันหลุดเบ็ด
ปลาดุกรถตัวบักใหญ่ยังว่าเสียดายคักว่าหยัง
เห็นแต่หัวมันยกขึ้นมามันกินมินหมดแล้วหลุด
ใช่ มันขึ้นไหนบ่
คืนบ่ได้มายาม
ฮะ
บ่ได้มายามในวันคืน
ดี เห็นผู้ใดกันสองคนกลับขึ้นไปใช้เบ็ดหลายๆ
จากเดล่ะ
วันหมู่เจ้าไว้อันนี้
ปลาดุกมันกินมีนพ้นเลยหลุด
อืม
เด้อเฮาดีเนาะมาหน่อย
เอ้ย วัฒนาซื้ออันเขามาต้มให้มูละหมอมูละหมอ เก้าโตบ่ตายตัวนึงเออ
ที่นี่นะ เหลือตัวเดียวนี่
บ่อยเก้าโตพุ่นแล้วนี่ลูกมันหก้
โอ
แม่มันสาม
<laughs>
โอ้ย
เก้าโต
เลี้ยงแบบ
เออ
ตาสิเฮ็ดจะได้
จะ
มันหลายแห่งแท้
เฮ็ดจะได้
บอกให้ผู้ใดไปเฮ็ดจังได๋จังมา บอกให้ผู้ใดมาเอาก็บ่มาเอาย่ำ นี่หนึ่งเอาไปสองโต มันแม่ไปขาบมาขึ้น
อืม
อืม
โอ้ย เป็นบ่หนีมองไว้ยังบ่มีเวลาสัก
ออกมาอยู่นี่นะ
บ่ <coughs> มาปล่อยงัว
โอ้เอางัวไว้นี่
เออ โอ้
ย่ำหน้า
ฮะ
ย่ำหน้าจะได้บ่ได้เฮ็ดหน้าบ่
ยามหน้านี่เขาเฮ็ดอ้อยปีนี้สิเฮ็ดหน้าก็ใส่จิเปี้ยงเอาติ
โอ้
อืม ปลายังหลายๆ
ปีนปลาหนา
อู้
ตอบใหญ่ เกือบรุดเลยดิมันมิ่นดิ ปลากระตอบ
ปลาคันมันสิ เบ็ดคือสิปลากระตกนี่
มันมาซีดกับพ่อถือ
ฮะ สิบ่กินดีบ่น่ะ สิปลากระตบนี่เนาะ
กินดีอยู่คน
เอาเหยื่อนี่ เหยื่อกุ้งนี่
เนี่ยกุ้ง ตัวใหญ่
งามตัวใหญ่เนาะ
ถือ ได้เบิดแล้วเบิดเลย3-4หลัง น้ำใส ผลงานมื้อนี้ก็ได้ แทบทุกชนิดปลานะครับขาดแต่ปลาดุกเลยถือตัวเดียวกัน
หลุดซ้ำ
ไปอาลาดจ้อย
<laughs>
<laughs> แต่ปลากระตอบได้ปลานางได้ปลา
หมานอยู่ค่ะ
ช่อน ปลากดก็ได้ปลากดก็ใส่งามเลยครับปลากด
หมานอยู่มื้อนี้
ใส่งามเลยพี่น้อง
ค่ะหมานอยู่เนาะ
มานอยู่ เดี๋ยวเข้าบ้านกันเด้อครับเดี๋ยวจะน้อยออกไปดีไปฮะกินข้าวน้ำก็สิไป
เลาะปลา
เลาะปลาต่อนะครับไปเลาะปลาเบิ่งเห็ดจักสิมีบ่มีดอกไปเลาะเบิ่ง
หาเขาลอยออกค่ะ
ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับผม แล้วคลิปหน้าเจอกันไหมครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ไป